สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่สองพันหกสิบสี่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ เชฟแดนแปลก ที่มาเสนอเมนูก้อยปลาครับ ปลาขาวครับเตรียมไว้แล้วครับ อันนี้เขาไปซื้อมาเขาคว้าไปให้แล้ว ที่นี่เขาก็เสียมาฟักมาเนี่ย ครับ การฟักนี่ก็ เขาคว้ามาให้แล้วเนาะเขาก็ตัดหัวทิ่มเลย ปกติเขาเสียไปต้มเนี่ยเขา บ่ เขาบ่ต้องเอาทิ่มเนี่ยเขาเสียไปต้มเป็นน้ำซุปมาแต่ว่ามื้อนี้ขี้ข้านต้มมันหลายเมนูแล้วนะแล้วเขาก็สิ ทิ่มไปเลยเฮ็ดตะลาบ เฮ็ดตะก้อยซื้อ พอเขาตัดหัวแล้ววันนี้เขาก็มาทุบเป๋ๆเลยเนี่ยให้มัน ให้มันสับง่ายๆ เอาพี่น้องเนาะบัดนี้เขาทุบแล้วเขาก็มาฟักบัดนี้
โอ้
ฟักให้แหลกเด้อผู้เฒ่าบ่มีแขวนี่ยำบ่ได้เด้อเดี๋ยวมันจะไปค้าโกนแขว
โหเชฟนี่มาแต่ไดครับเชฟนี่
ฮะ
เชฟมาแต่ไสครับ
ว้ายระดับ เชฟอยู่ในโรงแรมโรงแรมหมดแล้วครับ
ห่วยโรงแรมหยังครับ
โรงแรมอยู่ระยองเหรอ
อ่ะ แม่นอยู่ครับเพราะว่าแม่นผู้ที่อยู่ในบ่อนอยู่บ่นี่
บอย อยู่แถวๆนั้นละ
ฮะของใครใครกูทายหาหาหาแตกหยัง เขาให้แซ่บของเชฟนะครับ เบิ่งครับ ต้องเติมนี่ครับ
หาเสียหาเสียเพื่อน
ขาเชื่อว่าซั่น กินกับลาบดิบนี่แซ่บคักเลย
เฮ้ยกินดิบกินได้อย่าไปหากินนะพี่น้อง ขี่บักตือเลย ครับ อ่าหลังจากเขาฟักแล้วเนาะเขาก็ ต่อไปที่เป็นขั้นตอนในการดับคาวเนาะดับคาวก็คือ เนื้อปลามันคาวอยู่แล้วเขาก็ต้องเอาวิธีการก็คือใส่บักบีบบักนาวหวดสันหลังมันลงไป นะครับ
ใส่ละนั่งอัว บ่เป็นตกเหวหรอบ่
เสียงผู้ใดน้อ
เสียงไอ้ครูลูก
ครับบีบบักนาวเสร็จแล้วเขาก็ ใส่ผงนัวไปหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนะหน่อยเดี๋ยวเนี้ย
เห็นแต่หลายคนนั่ง
แล้วก็ใส่เกียร์
เลยเอิญเอ่ยถาม
ต้มเอาดีๆอย่าให้มันเค็มครับ
อ้ายถามแน่
ใส่เกียร์แล้ววันนี้เขาก็คน
มึงล้างมือหรือยังล่ะ
ล้างเลยครับ
คนเอาน้ำข้าวออก เนี่ยขั้นตอนนี้คันเขาบีบน้ำข้าวออกเลยเนี่ยน้ำข้าวนี่เขาจะเอาไปใส่เอาไปใส่ต้มเลยแต่ว่ามื้อนี้บ่ต้มเอาทิ้งเลย
คันขั้นให้มันเข้ากันแล้วเนาะครับพี่น้อง เขาก็บีบน้ำมันออกมาเนี่ย
หลังจากคั่นเสร็จแล้วเราก็บีบน้ำมันออกครับ
นะครับหลังจากบีบน้ำออกแล้วนี่ก็สิเหลือแต่ น้ำนี่ เขาเอิ้นน้ำขาวมันเนี่ย คันถ้าเขาสิเอาเฮ็ดน้ำซุปนี่เอาไปใส่นี่ เฮ้ยมันได้กลายเป็นน้ำข้นเลยเด้สุดยอด มันสินัวลึกแบบ สุดยอดนะครับแต่ว่ามื้อนี้เขาสิบ่ต้มเขาสิเอามันถิ่มไปก่อน เอาละครับขั้นตอนต่อไปวันนี้เขาก็มาคั่วให้สุกเด้อ อย่าไปหากินดิบกินได้เด้อลูกพี่ใบไม้มันแห้งหลายเด้อซุมื้อเนี่ย
ปล่อยสุกแล้วพี่น้อง ใส่น้ำมันหน่อยนึง รอแป๊บนึงวันนี้เขาก็ไปหาเก็บผักกระเดาแนวมันเข้ากันเด้ ตายกันไม่ได้ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลงไปลวกจักหน่อยนึงไม่ต้องลวกหลาย บ้า พอให้มันถือความร้อนจักหน่อย อันลวกโดนหลายมันจะเสียรสชาติ
อ่ะหลังจากที่เขาคั่วสุกแล้วเนาะพี่น้อง บางนึงก็ไปเตรียมเอียงก็เตรียมผักกระเดาไว้ละ มานี่เคียงลาบมันก็คือเคียงลาบเขานี่ละ มีบักพริกผง อันนี้ขาดไปเด้ ขาด
ผงนัว
บ่แซ่บบ่แม่นผงนัวตัวไอ้เอาขวาบ่ใส่ อันนี้เขาก็ หั่นไว้ละมีผักหอมเปรย์ มีใบมะกรูด ยังไงเนี่ยหอม ตอนนี้พอจะไปใส่หลายเดี๋ยวมันบ่แซ่บ อันดับแรก ความส้มนี่เขาก็ใส่เด้แต่ว่า เขาใส่ตั้งแต่แรกที่เขาบีบน้ำข้าวเราแล้วไอ้ซิมมันก่อนคันถ้ามันส้มอยู่กะจะเผาใส่ พริกสองช้อนโต๊ะ คันผู้ใดมักเผ็ดจะใส่หลาย
เหล้าขาวกูอยู่ไสวะ
เด้ บ้าที่ไอ้เราเคี้ยวตัวเหรอ
เทออกมาแล้วมันขาว
เอาไปเลยเหรอครับ ขาดไม่ได้ คือผงนัว ใส่เกียร์หน่อยนึง คันผู้ใดเป็นเกียร์แบบนี้นี่เอามือตรงก่อนได้พี่น้องมันลวงเลย เดี๋ยวมันลวงเกียร์หน่อย น้ำปลาหน่อย พระเอกนี่ นี่
คืออะไรครับ
ปลาแดกตวง ใส่หน่อยนึง ขอให้มันได้กิน เค็มบ่ล่ะ เอออย่าใส่หลาย ต้มใส่หน่อยนึง ต้มใส่หน่อยนึง
บอกพริกน้อยลง
พริกน้อยบ่มาปานดู
เอา
ผู้ใดสับดีฮะ
เหมือนเบิดกะโหลกฟ้านี่ก็แม่นอ้ายนี่เนาะ
เอามึงดู
เอาเฮ็ดให้มันแล้ว
ไปเด้อมือกลัว ไป ตอนนี้เราจะใส่หลาย แซ่บแล้วแล้ว เทไป อันนี้ก็กี่ขั้น เบ็ดเนาะพี่น้อง สับแมงรถ
ก็ย่างเราตัวมากกว่า
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์กีฟ้าเอาชิมก่อนเอา
ชิมก่อนตัว
ท่านนี้บ่ครับ
นั่นแหละครับ
จานอยู่วัด
บ่แซ่บก็ไปหาหมอ มีแต่คนป่วยเหรอบ่แซ่บ
เป็นไงครับลูกพี่
ก่อนเลย
คุกวงใน เยี่ยม
เบิดเท่านั้น
บ่แซ่บก็ไปหาหมอซะเนาะ พี่อะของมันคู่กันนะ
เหี้ย ว่ามันลาบ
พี่แข็งแล้วแท้
แต่มันสดดีครับเนาะ